สัมพันธ์ทำไมติด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมายติดนะครับวันนี้จะมารีวิวอะไรเนาะว่าผมจะใส่อะไรบ้างในสเปคลูกเดิมบ้าพลังออกทะเลนะครับก็อาจจะยังทำไม่เต็มเท่าไหร่เพราะว่าลูกเดิมออกทะเลส่วนมากบางคนเขาจะทำแบบถอดประเก็นตีนเสื้อออกอะไรอย่างงี้นะแต่ผมไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนลูกสูบใหม่อะไรด้วยเนาะก็คือใส่เพิ่มเติมไปเฉยๆนะครับก็จะมาแจ้งว่ามีอะไรบ้างนะครับในตัวเดิมของรถในปัจจุบันนี้คือมีหัวฉีด6รูเจของคลิก125ที่เติมน้ำมัน E20 อยู่นะครับแล้วก็ดีเลย์ปั๊มติ๊กแล้วก็ท่อกรองเลดนะครับก็จะมาแจ้งอย่างแรกก็คือจะมีเรือนลิ้นเร่งนะครับเป็นเรือน27ก็ไม่รู้ว่าจะรอรอบหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะขี่มันขึ้นหรือเปล่านะไม่รู้ว่ามันจะเต็มช้าหรือเปล่านะครับก็จะมีคอลีดอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทรงเดิมหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนสายน้ำมันให้ยาวขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมี แคมนะครับแคมช่างกร168ช็อปนะครับเป็นรหัส KK61 นะครับเป็นของปลาวาฬ LED แล้วก็ MNX นะครับสามารถใส่ได้นะครับต่อไปก็จะเป็นผ้าคลัตช์นะครับผ้าคลัตช์จะมี5แผ่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าปลาวาฬเดิมๆมันใส่อยู่แค่4มั้งแต่ทำไมมันได้มา5ก็ไม่รู้นะไม่รู้มันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดรถมันมีแบบว่ามีกำลังที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีสปริงคลัตช์นะครับเป็นของน้ำมันเลสซิ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่กันมานานนะตั้งแต่สมัย เวฟ100มั้งผมได้ยินชื่อนี้ผมก็เลยชอบ ด้วยชื่อมันที่ชื่อน้ำบานอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเอามาใช้ดูมี6ตัวนะครับผมน่าจะใส่แค่3ตัวเนาะไม่รู้จะใส่สีดำหรือสีแดงดีนะครับเพราะว่าสีแดงดูว่ามันสปริงมันเส้นใหญ่กว่านะครับอาจจะรีวิวไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำมันเครื่องนะครับเป็นสังเคราะห์ร้อยของบางจากนะครับขวดละ100กว่าบาทนะครับไม่แพงเนาะปกติผมใช้โมตุนอยู่200กว่าบาทตอนนี้นะครับก็เพิ่งถ่ายมาได้1,000กว่าโลหรือ 2,000 โลเองนะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันแต่ไหนๆก็ถ่ายใหม่เลยดีกว่าครับไหนๆก็เปลี่ยนแหละครับผมแล้วก็มีสปริงวาล์วของ NK นะครับที่รองรับรอบจนถึง 11,500 รอบนะครับเหตุผลที่ผมใส่ก็คือผมจะส่งกล่องไปให้ช่างกร168 Shop remap ด้วยนะครับเพิ่มรอบเพิ่มไฟเพิ่มน้ำมันนะครับก็เลยใส่สปริงวาล์วรอเลยครับกันแบบแก๊กอะไรอย่างนี้ก็เลยใส่ไป 11,500 รอบนะครับอาจจะรีแค่ประมาณสัก 11,300 รอบหรือ 11,000 รอบประมาณนี้ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าประสิทธิภาพการ remap อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าเอารถไปรีที่ร้านนะครับการส่งกล่องไปมันก็เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันแก๊กอะไรยังไงตอนไหนก็เลยใส่สปริงวาล์วรองรับนะครับถ้าเราจะปลดรอบนะแล้วก็อาจจะดีขึ้นแบบว่าช่วยได้ดีกว่าสปริงวาล์วเดิมนะครับเพราะว่าดีกว่าส่งไปรีกลับมาแล้วแก๊กอะไรอย่างนี้ผมก็เลยใส่ตัวนี้ไป นะครับแล้วก็มีส่วนสะพานโซ่ราวลิ้นนะครับใส่ตัวนี้ไปก็คือ จากของเดิมที่เป็นลูกปืนเป็นวงล้อหรืออะไรสักอย่างวงล้อพลาสติกมั้งกดมันดังอะไรเงี้ยผมก็เลยลอง เห็นเขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้กันก็เผื่อจะช่วยให้มันเงียบได้นะครับถ้าเกิดใส่แคมส่วนมากจะดังแก๊ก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 เหมือนเครื่องจะพังอะไรกันอย่างเงี้ยผมก็เลยลองซื้อตัวนี้มาดูนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดติดตามช่องชมัยติดก็ด้วยนะครับเนาะก็คือมีอะไรก็จะมาชี้แจงอีกทีนะครับก็ถ้าเกิดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาขี่เล่นให้ดูนะครับประกอบเสร็จแล้วก็จะมาขี่เล่นให้ดูแล้วก็อาจจะหายไปพักหนึ่งก็คือส่งกล่องไปนะครับช่วงนี้ก็ขนส่งค่อนข้างที่จะช้านะครับกล่องส่งกลับมาปุ๊บเดี๋ยวรีบทำคลิปต่ออีกคลิปเลยนะครับตอนแรกก็กะว่าวันนี้จะลงคลิปขี่รถอีกทีหนึ่งเพราะว่าก่อนที่จะไปประกอบอะไรเงี้ยก็คือไม่ทันแล้วก็เลยมานั่งรีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมกันนะครับช่องชมัยตีดนะครับบ๊ายบายทุกคน
2000ทำไมติด